ตามนี้เลยใช่ไหมคะ
มีเธอต้องมีฉันค่ะ
ก็ไม่นะก็ถ้าใครมีตังก็จ้างได้อะก็ไม่ได้ซีเรียส
ไม่ติดต่อ
ไม่มีเลยนะก็ไม่มีค่ะ
มันมีข่าวมาว่าพี่อ้ำเป็นคน cancel ก่อนเพราะรู้ว่ามีพี่ชมก็เลยไม่รับ
ไม่ไม่ไม่เคยไม่รู้สิไม่เคยได้ยินทำนองนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่อโอกาสโคจรที่จะมาเจอกันอาจจะยากเพราะว่า อาจจะตังหมดที่ใครสักคนหนึ่งก่อน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ก็ไม่เคยมีนะคะอาจจะอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันคิวมันไม่ได้ตรงกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะมีติดต่อตลอดเวลาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ซีเรียสกับกระแสข่าวไหมครับว่าเป็นซุปตาร์ทั้งคู่เลยแล้วเจอข่าวนี้แรงเหมือนกัน
ไม่ซีเรียสอะเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่ามันค่อนข้างนานมากแล้วอะเรื่องเนี้ยนานจนก็ชมเชื่อว่าต่างฝ่ายก็ ทางอ้ำก็คงขี้เกียจตอบเหมือนกันอะไรเงี้ย
เบื่อไหมพี่ชมแบบว่าโดนจับมาเกาเหลากันอีกรอบแล้ว
โดนเบื่อไหมหรอก็ก็โอเคยังได้อยู่ชินชินค่ะ
จริงๆนอกนอกรอบหลังไมค์เรามีได้โทรคุยกันบ้างไหมคะว่าเฮ้ย
จริงๆชมว่าเรื่องเล็กมากอะถ้าคุยแบบ คุยเรื่องอื่นกันมากกว่าอะไรเงี้ยชมว่าถ้าเจอกันก็คงไม่คุยไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นอะไรเงี้ยก็คงไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างงี้กันมากกว่า
แล้วแล้วถ้ามีคนจ้างจริงๆอ่ะค่าตัวจะ เพิ่มเป็นเท่าตัวไหมพี่ชม
ก็ไม่ได้ถึงกับเพิ่มเป็นเท่าตัวหรอกค่ะแต่ว่าก็ ก็คือชมว่าก็ตามเรทของแต่ละคนนั่นแหละแต่ว่าชมว่าปกติงานอีเวนต์แบบ โอ้เอานางเอกเยอะๆมาประชันกันอะไรเงี้ยมันก็มันก็มันก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วถูกไหมอืมและจริงๆช่วงนี้เองถ้าถ้าถ้าสังเกตอะชมก็รับอีเวนต์น้อยลงอยู่แล้วอืม
เป็นเพราะอะไรคะพี่ชมที่รับน้อยลง
คือมันหลายอย่างคือปีนี้ชมเองแบบเราทำอะไรค่อนข้างหลายอย่างด้วยอะคืออย่างหนึ่งละครที่ที่ที่รับไว้ใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อพวกอีเวนต์อะไรที่เป็น เป็นงานของลูกค้าที่เราเซ็นสัญญาไว้แล้วก็ต้องไปเนี่ย ปีนึงก็หลายสิบคิวแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหนึ่งคือรบกวนละครพอสมควรแล้วแล้วสองคือช่วงหลายๆปีที่ผ่านมามันเราก็วิ่งลอกจนมันแบบมันเหนื่อยอ่ะมันแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรแบบเป็นของตัวเองเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอออาจจะแบบลดน้อยลงนิดนึง
มีข่าว มีข่าวต่อเนื่องต่อเนื่องกับพี่อ้ำมาตลอดกลัวคนจะคิดไหมคะว่าเราแบบเกาเหลากันจริงๆ
จริงๆก็คือห้ามห้ามคนไม่ได้หรอกแต่ว่า ก็คิดว่าเคลียร์ได้เรื่องเล็ก
อืมส่วนตัวพี่ชมเองยืนยันว่ากับพี่อ้ำนี่
ๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร